เอาไปอะไร เอาไป พี่เกไม่เขียน
เอามีแค่นี้เหรอ
ลายไข่แจแจ
อ่า
เฮ้ยไม่ได้พูด
เอมี่มาเอมี่มาก่อน
ไม่เจ๊เจ๊ก่อน
ครูปอครับเหลือสองอันครับ
เอมี่มาก่อน เอาทำไมเอมี่ได้สองชุดแล้วเอาไปเก็บ เอาไปไว้ที่โต๊ะครู
โอ้ว่า
ผมเจอสองอัน
อ่ะเอาไปไว้ที่โต๊ะครูไป ชุดหนึ่งเอาไปไว้ที่โต๊ะครู
นี่นี่
เอาไปไว้ที่โต๊ะครูไป B I R D
B I R D
Bird นก
เบอร์โน
B I R T H
B I R T S
D A Y
D A Y
Birthday
เบอร์เด
วันเกิด ใครอยากทำเสียงไปทำข้างนอกไปรำคาญ B W O K
B W O K
Book หนังสือ
บุ๊กหนังสือ
เรียกร้องอยู่นั่นแหละความสนใจอ่ะ B O X
B O S
Box กล่อง
บ็อก
อ่ะไปลอกมาเซรีนมา
แป๊บเดียว B O
B I R D
B R R D
B I R D
B I R D
Bird นก
แบ็กเนาะ
B I R T H
B I R S
D A Y
B A I Y
D B I R T H
B R I S
อ่ากัปตันเอาลูกอ่า
อ้าวไม่เตรียมอะไรมาเลยเหรอ
ตา
เอาของใครเอาชีทครูไปไว้ไหนอะฮะ
นี่
เอาไปแล้วเอาไปไว้นี่ทำไมโอฉลาดเนาะ นี่มันกระดาษรีไซเคิล
เขียนเขียนแล้วสิ ไม่เขียน
เอากัปตันไปนั่งกับเติร์ดไป เอามาเช็คชื่อใหม่เร็วๆเข้า
ตาล
กัปตันรีบนั่งไปสิเร็วๆ เอาถอดแมสออก เดี๋ยวครูตุ๊กเขางง
ผมรู้ว่า
เอาเร็วๆเข้า ถอดแมสออก มองกล้องดีๆนะ
ไปเลย
อ้าว ครูบอกให้มองกล้องพูดภาษาไทยดูเรื่องไหมเซเจเจ
อ่า
หนึ่งสองสามอย่าไม่ต้องทำท่าบ้าๆบอๆ
ครูพูดคำหยาบนะครูทีหลังห้ามพูดนะครูห้ามพูดคำหยาบครูขอโทษเด็กๆขอโทษอย่าพูดคำหยาบ
อ้าวบอกให้มองกล้อง มองกล้อง อ่ากัปตันหน้าสด โอเค
เขียนเลยเขียนเร็วเขียนเร็วเขียนพี่ไปถึงเขียน
อ่ากับอ่าลอกมา อ่าต่อไปเซรีนมา เซรีนมาใหม่
เอาขอขอขอ
เซรีน เซรีน นั่งลง เซรีนอ่านดังๆ ชัดๆ B I R D
B R R D
เวลาอ่านนะมองชีตอย่ามองหน้าครู B I R D
B I R D
Bird นก
แบ็คเนาะ
B I R T H
B I R T S
D A Y
D A Y
Birthday
แบ็คแต่
วันเกิด
วันเกิด
B W O K
B I O K
Book
ฟ
บอกไม่ให้มองหน้าครู B W O K
B O K
Book
บุ๊
หนังสือ
สี่
B O X
B O S
Box
บ
กล่อง ต่อไปเจเจียมา หยุดหยุดนะหยุดนะ อย่ามาเล่นนะ นั่งลง
ทำบ้าน
เราทำเร็วสิ
ทำต่อลอกต่อไป
ทำบ้านใหม่
B I R D
B I R D
Bird นก
บานา
B I R T H
B I R
อ่านดีๆ B I R T H
B I S
D A Y
B
ไปก่อน
I
Birthday
โบแต
วันเกิด
และเด
B W O K
เอ
โอ้ยลืม
เธอ
Book
บอ
หนังสือ
นักไ O L I
B O X อ่านดีๆเจเจีย B O X
E L I E L I
Box
บั
กล่อง
กอง
อ่าต่อไป อ่าต่อมาเอาไทยมาเอ้ยไม่ใช่ iPhone นั่งดีๆ อย่านั่งไม่สุภาพ อ่านดีๆ B I R D
B I R D
Bird นก
Bird นก
B I R T H
B I R T H
D A Y
D A Y
Birthday วันเกิด
Birthday วันเกิด
B W O K
B W O K
Book หนังสือ
Book หนังสือ
B O X
B O X
Box กล่อง
บล็อกกล่อง
ต่อไปจันเจ้ามา จันเจ้าออกมา
ไม่ใช่ความลูก
นี่หลีกที่ให้เขาสิ เอาหลีกให้เขาออกสิ เอ้ยเจเจทำอะไรนะครูบอกให้หลีกให้เขาออก
เฮ้ยให้เขาออก
จิ
ไม่ใช่
ลุก เอาจันเจ้าออกมา เซรีนไปอะไรของเขางง B I R D
B I R D
Bird นก
Bird นก
B I R T H
B I R T H
D A Y
D A Y
Birthday
Birthday
วันเกิด
วันเกิด
B W O K
B W O K
Book
Book
หนังสือ
หนังสือ
B O X
B O X
Box
Box
กล่อง
กล่อง
อ่าลูกอ่าคนต่อไป คนต่อไป
กัปตัน กัปตันเก็บของเล่นก่อน
อ่ากัปตันออกมา
กัปตันเก็บของเล่นเลย
กัปตันเร็วๆ เอาดูนี่ มองชีตไม่มองกล้องเลยเรา B I R D อ่านดังๆ B I R D bird นก ดังๆ B I R T H D A Y birthday วันเกิด B O O K book หนังสือ B O X box กล่อง อ่าลูกอ่านคนต่อมา
ต่อไปเลย
B I R D
B I R D
bird นก
Bird นก
B I R T H
B I R T H
D A Y
D A Y
birthday
Birthday
วันเกิด
วันเกิด
B O O K
D double O K
book
Book
หนังสือ
หนังสือ
B O X
B O X
box
Box
กล่อง
กล่อง
แป๊บเจ็บคอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งงี้นั่งงี้ไม่นั่งไหนไม่นั่งไหนเลย พูดใหม่แล้ว ไป
ไม่เอามัวเขียนมัวได้เหรอ
ครูเขียนมั่วๆได้ไหม
ทำไมต้องเขียนมั่วๆ เขียนให้มันดีๆสิทำไมต้องเขียนมั่วๆ
เป็นน้องๆว่ะเขียนดีป่ะ
หนูไม่ได้เขียนมั่ว
อ่าต่อไป
ไม่หนูไม่ได้
อ่าไตตันเอามา
เราหนูไม่ได้เขียนมั่วๆเลย
ไตตัน ไม่ต้องเขียนมั่วๆ เขียนมั่วๆทำใหม่
ไอ
แล้วชี้ละไตตัน
เขียนต่อเลย เสร็จหน้าแรกแล้วใกล้จะเสร็จหน้าแรกแล้ว
มันสามารถทายได้ใช่ไหม
B I R D
B I R D
bird นก
Bird นก
B I R T H
B I R T H
D A Y
D A Y
birthday
Birthday
วันเกิด
วันเกิด
B O O K
B double O K
book
Book
หนังสือ
หนังสือ
B O X
B O X
box
Box
กล่อง
กล่อง
B O Y
B O Y
boy
Boy
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
B R E A D
B R E A D
bread
Bread
ขนมปัง
ขนมปัง
B R O O M
B R O O M
broom
Broom
ไม้กวาด
ไม้กวาด
B R O
B R O
T H E R
เอาคำศัพท์เยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินละเกินละ พอละไตตันต่อไปภูมิออกมา
โอ้ เฮ้ยน้องกับการลงมา เขียนเร็วเขียนเร็วซีรีส์เขียน
ภูมิออกมา
อ๋อ เขียนซีรีส์ เขียนเขียนเขียนเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสเตรียมออกนะ
เขียน
B I R D
B I R D
bird
Bird
นก B I R D H
B I R D H
D A Y
D A Y
birthday
Birthday
วันเกิด
วันเกิด
B O O K
B W O K
book หนังสือ B O X
B O X
box กล่องกับต่อไปโฟกัสออกมา
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ก้มเลย
ก็อ่าอ่าเจเจลุกเจเจลุกขยับมาเซรินขยับตามมา
ไปไม่ได้ตันไม่ได้ครับ
เซรินขยับตามมาอ่าเอมมี่ขยับตามมา
เขาไม่ขยับให้อ่ะ
อ่าไอจันเจ้าขยับตามมา อย่าลากอย่าลากยก ขยับตามมา คนอื่นขยับตามมา ไอโฟนขยับตามมา
อ่ะไปแล้วนี่ครับ
โอ้
B I R D
B I R D
bird
Bird
นก
นก
B I R T H
B I R T S
D A Y
D A Y
birthday
Birthday
วันเกิด
วันเกิด
B O O K
B W O K
book
Book
หนังสือ
หนังสือ
B O X
B O X
box
Box
กล่อง
กล่อง
อ่าไป ต่อมา เอมี่ออกมา เอมี่ออกมา
บรรทัดที่
B O Y
B O Y
boy เด็กผู้ชาย B R E A D
I
bread
ข
ขนมปัง
นมปัง
B R O O M
B R W O M
broom ไม้กวาด B R O T H E R
H E R
brother พี่ชายน้องชาย
พอแล้ว
อ่า คนต่อมาเซเรน เซเรน
หิวน้ำแบบกินน้ำก่อนนะ
เออเซเรนมา นั่งลงนั่งลง อ่านดังๆนะ อย่ามองครูบอกว่าไม่ให้มองกล้องไงครูบอกว่า
Go to the toilet.
อ่า
Thank you.
B O Y
B O Y
อ่านดังๆ B O Y
B O Y
boy
Boy
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
B R E A D
B R E D
bread
Bread
ขนมปัง
ขนมปัง
ไม่ต้องโยกตัว B R O O M
B R
B R
B R
O O M
W O M
broom ไม้กวาด
ไม้กวาด
B R O
B R O
T H E R
T H E R
brother
Brother
พี่ชายน้องชาย
ไม่
อ่ะไปไป ต่อมาเจเจีย นั่งลงนั่งลง
นี่ทำกัน
B O Y
B O I
B O Y
B O Y
boy
บอย
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
B R E A D
B I I E
B R E A D
B I B R E
B R E A D
B I
อย่าอ่านมั่ว B R E A D
B I B B
B R
B R
E A
A R
B R
B R
E A
B A
D
D
bread ขนมปัง
ขนมปัง
B R
B R
double O M
W O A
broom
บู
ไม้กวาด
ไม้ควา
B R O
B R O
T H E R
S C R
brother
มาเดอ
พี่ชายน้องชาย
ไม่มีน้องชาย
ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งฮัลโหลครับ
กดไม่ได้
เดี๋ยวแม่หนูไม่ได้คำ
แก๊งคอเซ็นเตอร์
ทำไมวันนี้บรรยากาศดูมืดมืด
อ่าต่อไป iPhone iPhone
เสร็จหน้าแรกพอดีเลย
เร็วๆอย่าช้า
เขียนเร็วสิ
B O Y
B O Y
boy
boy
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
B R E A D
B R E A D
bread
bread
ขนมปัง
ขนมปัง
B R O O M
B R W O M
broom
broom
ไม้กวาด
ไม้กวาด
B R O
B R O
T H E R
T H E R
brother
brother
พี่ชายน้องชาย
น้องชายน้องชาย
คนต่อไปจันเจ้า จันเจ้าเร็วๆ
เอ้าไม่ได้
อะไรก็ขยับให้แล้วยังไม่มีที่ออกเหรอใครมันดันขึ้นมาเนี่ยนะเออ
นั่นนะ
จันเจ้าเอาชีตออกมาด้วย
พอครูเนี่ยเสร็จหน้าสองพอดีเลย
ยังเป็นหน้าสองอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จันเจ้าอ่านช้าๆชัดๆนะ B O Y
B O Y
boy
บอย
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชา ย
B R E A D
B R A T A
B R E A D
B R A T
อ่านอย่ามั่ว B R
E R
E A
E A
D
D
bread
เด็
ขนมปัง
ขนมปัง
B R
B R
O O M
W O M
broom
บู
ไม้กวาด
ไม้กวาด
B R O
B R O
T H
T S
E R
E R
brother
brother
พี่ชายน้องชาย
น้องชาย
เอาลูกอ่าน
กัปตันไป
เอ็มมี่
กัปตันมาเร็วๆกัปตัน
ดูที่กัน
เฮ้ยกัปตันอเมริกา
กัปตันเร็วๆเข้า
ครูจะไปนั่ง ครูขอไปล้างมือ
อ่าเร็วๆเร็วๆ
ซิกมาบอยซิกมาโบย
B O Y
โอ้ย
boy
บอย
เด็กผู้ชาย อ่านดีๆกัปตันอ่านดังๆ B R E A D
อันนี้แรง
bread
เบเด
ขนมปัง
ขนมปัง
กัปตันได้ยินไหมครูบอกให้อ่านดังๆ B R double O M broom ไม้กวาด
ไม่
B R O T H E R
ไม่ทำบ้าน
brother
บ้าเบื่อ
พี่ชายน้องชาย
พี่ชายน้องชาย
เอาลูกอ่าน ต่อไปเติร์ดมา
เออ
B O Y
B O I
boy เด็กผู้ชาย
boy เด็กผู้ชา ย
B R E A D
B R E A D
bread
bread
ขนมปัง
ขนมปัง
B R O O M
B R O O N
broom
broom
ไม้กวาด
ไม้กวาด
B R O
B R O
T H E R
T H E R
brother
brother
พี่ชายน้องชาย
พี่ชายน้องชาย
เอาคนต่อมา รู้ตัวสิ ไม่ต้องรอให้ครูเรียก เอามา B O Y
B O Y
boy
ฉันเหลืออีก
boy
เด็กผู้ชาย
สอง
ผู้ชาย
B R E A D
B R E A D
ฉันเหลือ
bread
bread
ขนมปัง
ขนมปัง
B R O O M
B R O O M
broom
broom
ไม้กวาด
ไม้กวาด
B R O
B R O
T H E R
T H E R
เจเจทำผักแบบนี้
เจเจียหยุดนะ brother
brother
พี่ชายน้องชาย
พี่ชายน้องชาย
คนต่อไป
ไม่เขียนไป
ไม่ต้องนั่งกัน
โอ้กระโดดมาเลยเหรอ
B O Y
B O Y
boy
boy
เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
B R E A D
B R E A D
bread
bread
ขนมปัง
ขนมปัง
B R O O M
B R O O M
broom
broom
ไม้กวาด
ไม้กวาด
B R O
B R O
T H E R
T H E R
brother
brother
พี่ชายน้องชาย
พี่ชายน้องชาย
เอาคนต่อมา
โอ้โหพี่เพิ่งอยู่หน้าแรกเอง
มันอยู่ตรงนี้
เพิ่งอยู่หน้าแรกเอง
ลูกอม
เอาไปเหรอ
อะไร
จะไปเหรอ
B O Y
B O Y
boy
boy
เด็กผู้ชาย
ผู้ชาย
B R E A D
B R E A D
bread
bread
ขนมปัง
ขนมปัง
B R O O M
B R O O M
broom
เฮ้ย
broom
ไม้กวาด
ไม้กวาด
B R O
B R O
T H E R เอมี่
T H E R
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ เซรินขึ้นมา ใครให้ไปเกือกกลิ้งกับพื้น น่าเกลียด B R O O M
เราอ่านในข้อนี้แล้ว
B R O
B R O
T H E R
T H E R
brother
brother
พี่ชายน้องชาย
พี่ชายน้องชาย
คนต่อมาเอมี่
เอ้าไอ้นี่อยู่ไหน
เดินแหละ เจอเข้าไปคำ
ไม่เข้าแบบหลักการอ่านแล้วแมว
B U S
มือ
B U S
B U S
bus
บัส
รถบัส
บัสบัสบัส บัส
C A หยุดนะ อย่ามาเล่นนะ อย่ามาเล่นนะ โดนง่ายๆนะ C A K E
C A K E
cake
เค้ก
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
C A N
C A N
D L E
D L E
candle
candle
เทียน
เทียน
C A R
C A R
car
คอ
รถยนต์
รถยนต์
ไปทำใบงานให้เสร็จเซริน
ถึงหน้านี้
เสร็จแล้ว
ออกมาเร็วๆ
ถึงหน้าสามแล้ว
B U S นั่งดีๆนะ อย่านั่งให้เรียบร้อยนะ
โอ้โห
B U S
B O S
B U S
เรือ
อ่านดังๆ B อ่านดังๆแล้วมองตามแล้วไม่ต้องโยก B U S
B O S
bus
บาส
รถบัส
รถตัก
C A K E
C A E
C A K E
C A C
C A K E
C A C
เซรินอ่านดีๆนะ C A
C A
K E
C A
cake
K
บอกว่าไม่ให้มองหน้าครูปอบอกให้มองชีต C A
C A
K E
K E
cake
K
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
C A N
C I N
D L E
C I C
candle
candle
เทียน
เทียน
C A R
C A R
car
คอ
รถยนต์
รถยนต์
อ่า
ผู้อยากจับพักแล้วว่าหนูเหนื่อย
ถ้าเกิดไม่ตั้งใจเรียนไม่ต้องพัก แล้วจะไม่ให้หนมกินด้วยให้หิวไปเลย ถ้าเกิดตั้งใจเรียนจะให้รางวัล
รางวัลคืออะไร
เก
ไอ้ทอฟฟี่ไงไม่อยากเอาก็ตามใจ B U S
B O S
bus
ปา
รถบัส
บาบา
C A K E
C I K E
cake
แค
ขนมเค้ก
ขนมแค
C A N
C A N
D L E
D R E
candle
candle
เทียน
แค
C A R
C A R
car
คา
รถยนต์
รถยนต์
อ่า ต่อไปไอ้
จันเจ้า
จันเจ้า
แม่เด็กๆนอนอะไรครู
เอ้าครูไม่ใช่ไม่ใช่ไอโฟนเหรอครูเอ้าแล้วผมไม่อ่านอ่ะ
ที่ ไปไหนครับ เขาบอกว่าไปไปเที่ยว
ครูปอครับลืมผมเปล่าขาด
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยว iPhone ต่อจากจันเจ้าก็ได้ดีมากที่รักษาสิ่งของตัวเอง อย่างเงี้ยถือว่าเป็นเด็กฉลาด
ครูเมื่อกี้หนูพูด
จันเจ้าอ่านช้าๆชัดๆ B U S
B U S
ดังๆ bus
บัส
รถบัส
รถบัส
C A K E
C A K E
เค้ก
เค้ก
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
C A N
C A N
D L E
D L E
Candle
Candle
เทียน
เทียน
C A R
C C R
Car
Car
รถยนต์
รถยนต์
iPhone ดีมาก iPhone เป็นตัวอย่างที่ดี เขารู้จักรักษาสิทธิ์ของเขา เดี๋ยวไอ้พวกงานไม่เสร็จนะโมแต่บ้าๆบอๆนะระวัง
เสร็จแล้ว
ทำอะไรเพี้ยนๆตองๆอ่ะ B U S
B U S
Bus
บัส
รถบัส
รถบัส
C A K E
C A K E
เค้ก
เค้ก
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
C A N
C E N
D L E
D L E
Candle
Candle
เทียน
เทียน
C A R
C A R
Car
Car
รถยนต์
รถยนต์ ไม่ไม่เอานิ้วนี้สิ
อ่าไปทำใบงานให้เสร็จโลก กัปตัน กัปตันต้องอ่านเสียงดังกว่านี้ เซรีไปตีเขาทำไม
ก็จะมาเอานี้มาที่
อย่าเล่นแรงๆนะไม่งั้นโดนนะ ใครเริ่มก่อนโดน
เซรีเรื่องก่อนเปล่า อืมเซรีเรื่องก่อน
กัปตันอ่านดังๆ B O S
B U S
Bus
บัส
รถบัส
รถบัส
C A K E
C A
C A K E
C A A
C A
C A
K E หยุด เค้ก
เค้ก
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
C A N
C A N
D L E Candle
Candle
เทียน C A R
C A R
Car รถยนต์ อ่า
ไม่ได้
เราไม่เชื่อแต่หลบนาน
แก้เดี๋ยวเราหลบ
เติร์ดมาลูก อ่านดังๆ B O S
B U S
Bus
บัส
รถบัส
รถบัส
C A K E
C A K E
เค้ก
เค้ก
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
C A N
C A N
D L E
D L E
Candle
Candle
เทียน
เทียน
C A R
C A R
Car
Car
รถยนต์
รถยนต์
คนต่อมา
เฮ้ยไม่ใส่เสื้อเลยเลยไม่ได้เราก็อยู่ข้างหน้าก็ได้ดูเลยใช่ไหม
B O S
B U S
Bus
บัส
รถบัส
รถบัส
C A K E
C A K E
เค้ก
เค้ก
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
C A N
C A N
D L E
D L E
Candle
Candle
เทียน
เทียน
C A R
C A R
Car รถยนต์
รถยนต์
อ่าลูกอ่าภูมิพูดอยู่นั่นแหละ เคยคิดจะสนใจเรียนบ้างไหมออกมา
คุณไม่เล่นโต๊ะค่ะ
เอมี่ ถ้าเกิดยังไม่หยุดทำพฤติกรรมประหลาดประหลาดนะครูจะถ่ายรูปอัดวิดีโอและประจานลงเพจ เขาจะได้รู้ว่าหนูเป็นเด็กประหลาดดีไหม ไม่ดีก็ทำ ทำให้เหมือนคนปกติ B O
B U
S
S บัส
อ่านตามครู B U S
B U S
bus
บัส
รถบัส
รถบัส
C A K E
C A K E
cake
เค้ก
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
C A N
C A N
D L E
D L E
candle
Candle
เทียน
เทียน
C A R
C A R
car รถยนต์
car รถยนต์
ต่อไป
ไม่เอานะ
มา
ไม่เอาเอาสอที่ตา
ทำไมเอมี่ทำอย่างนั้น อยากให้พ่อแม่เขาแจ้งตำรวจจับคุณเหรอ ฮะ เขาแจ้งตำรวจได้นะ ไปทำลูกเขาอ่ะ ไปเอาดินสอจิ้มตาเขาเลยอยากเข้าไปอยู่ในคุกใช่ไหม อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอก
ก็ต้อง
B O S
B O S
bus
บัส
รถบัส
รถบัส
C A K E
C A K E
cake
เค้ก
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
C A N
C A N
D L E
D L E
candle
Candle
เทียน
เทียน
C A R
C A R
car
Car
รถยนต์
รถยนต์
อ่า ไปพักได้หยิบขนมคนละห่ออย่าหยิบเกิน
ครับ